สวัสดีครับผมสำรวย ชาเนล นะครับก็ขอสวัสดีกับ FC นะครับวันนี้เรามาถ่ายคลิปวิดีโอเจ้าจุดเดิมนะครับที่หน้าร้านแม่วาสนาสุขมากนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มี นะครับข่าวสารมาแนะนำนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ถนนคนเดินนะครับ ก็ทางสวนดงตาลของเรานะครับ ได้ปลูก นะครับดอกทานตะวันไว้นะครับ ไว้ จุด ด้านล่างนะครับ ไว้ให้กับ FC ที่มาเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปนะครับ ไว้ถ่ายรูปมาชมดอกทานตะวันนะครับ ที่สวนดงตาลของเรานะครับ ก็จะมีดอกทานตะวันปลูกไว้ช่วงล่างนะครับ ตอนนี้ดอกออกบานสะพรั่งแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวน FC นะครับที่มาเที่ยวนะครับ ถนนคนเดินไทยลมสวนดงตาลนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ดอกทานตะวันไว้นะครับ ให้กับ FC นะครับ วันนี้ เราได้มาก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ให้กับ FC นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราห่างหายไปในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ เราต้องมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ เป็นช่วงระยะ ประมาณได้เป็นเดือนแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ ก็วันนี้มา ถ่ายวิวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค้ายังไม่มีใครมานะครับ ยังไม่มีใครมาตั้งร้านนะครับ คงจะมาก็ช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนะครับ จะมาตั้งร้านกันนะครับ พ่อค้าแม่ค้าในสวนดงตาลของเรานะครับ จะมีโต๊ะนั่งทานอาหารนะครับ ก็บรรยากาศเก็บภาพ ชมสถานที่ถ่ายวิวถ่ายรูปนะครับ ที่สวนดงตาลของเรานะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ที่เราไว้ลอยกระทงนะครับ ข้างล่าง ก็เป็นจุดตลาดริมน้ำไทยลมของเรานะครับ ตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปลูกดอกทานตะวันนะครับ ต้นไม้ดอกทานตะวัน ให้กับ FC นะครับมาเที่ยวนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ มาถ่ายรูปเก็บวิวกันนะครับ ที่สวนดงตาลไทยลมของเรานะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ด้านล่างนี้อาจจะมีบางครั้งนะครับ มานะครับปล่อยปลานะครับ ที่มาปล่อยปลา ครับภาพบรรยากาศตรงนี้ครับยังไม่สามารถรับสายได้นะครับต้องขออนุญาตนะครับ FC ก็ ตอนนี้เรามาเก็บด้านหน้า ทางนี้นะครับ ก็เราจะไปถ่าย วิวครับตรงสะพานมาให้ชมนะครับ ชวนกันไปนะครับ FC ไปด้วยกัน ครับลุงวง FC ลุงวงครับ <laughs> บรรยากาศตรงนี้ร้านอาหารพี่ลินนะครับ พี่ลินหมูติดเกาะครับ หมูทองติดเกาะ ก็ตรงนี้บรรยากาศรำวงย้อนยุคของเราครับ ค่ำคืนนี้นะครับขอเชิญมาเที่ยวนะครับ รำวงย้อนยุคของเราถนนคนเดินนะครับจะมีทุกวันเสาร์นะครับ ให้กับ FC ที่มาเที่ยวนะครับ มาด้านหน้าเราก็ เป็นดอกทานตะวันนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวพาเข้าไปชม ด้านบนนะครับ บรรยากาศ สะพานเชื่อมนะครับ ระหว่างสวนหลวงตาลไทยลมนะครับ กับถนนคนเดินไทยลม จะเชื่อมโยงถึงกันแล้วก็เดิน ชมสินค้านะครับที่มาเที่ยวมาขายของ ให้กับ FC นะครับ ใครที่มาก็แวะเชิญชวนเข้ามานะครับชวนกันมาเยอะๆนะครับ FC ครับ ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับเราถึง สะพานแล้วนะครับสะพาน ก็ด้านหน้านี้ก็เป็น จุดที่เราปลูกดอกทานตะวันเอาไว้นะครับ ให้กับ FC มาเที่ยวมาชมบรรยากาศ ถนนคนเดินถล่มสวนหลวงตาลนะครับ ด้านล่างแม่น้ำป่าสักตอนนี้ก็ น้ำแห้งนะครับ ลดลงไปก็จะมี ครับ ปลานะครับแล้วก็จะมีปลา มีสัตว์น้ำที่อยู่ใต้น้ำแม่น้ำป่าสักของเรานะครับ สำหรับคนที่เคยมาก็จะรู้นะครับว่าการมาเที่ยวมาปล่อยปลาที่สวนหลวงตาลของเรานะครับ กับคนที่มาทำบุญปล่อยปลานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับของ FC ครับก็ขอเชิญครับแวะกันมาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันถนนคนเดินไทยลมสวนดงตาลนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนคนเดินไทยลมครับด้านล่างเรานี้ครับ เป็นถนนคนเดินไทยลมนะครับ จะเชื่อมโยงถึงกันนะครับ แต่จะยังไม่มีใครมานะครับ มีแม่ค้าที่มาตั้งรอแล้ว อาจจะมีมาเป็นบางอย่างนะครับที่มานะครับ สะพานตรงนี้ด้านนี้ข้างหน้าเรานี้ก็นะครับ จะเป็นถนนคนเดินถนน นะครับถนนคนเดิน มีแม่ค้ามาขายของนะครับ ก็เริ่มมีมานะครับ ตั้งร้านแล้วนะครับ ขายของ เริ่มมีมาแล้วนะครับ ด้านหน้าของเราตรงนี้ก็เป็น ร้านค้านะครับ แล้วก็ร้านเบียร์นะครับ ร้าน ด้านในก็จะมี บุฟเฟ่นะครับหมูกระทะครับด้านในครับ เป็นร้านเบียร์นะครับบุฟเฟ่ร้านอาหารร้าน ครับกาแฟครับด้านในนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ชมนะครับด้านใน ทางนี้ครับ ข้างในซอยนี้จะเป็น อาหารบุฟเฟ่นะครับ หมูกระทะนะครับร้าน อาหารนะครับในซอย ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็นนะครับ ทางเข้าศาลปู่เจ้านะครับ ริมเขื่อนแม่น้ำป่าสักของเราครับ เราจะเข้าด้านริมนะครับ เดินไปทะลุถึงกันเลยนะครับ ถึงศาลปู่เจ้านะครับ ครับก็ภาพบรรยากาศที่เราถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ ให้กับ FC ที่มาเที่ยวนะครับ จะได้บอกต่อนะครับ ในการมาเที่ยวถนนคนเดินไทยหล่มของเรานะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ตลาดริมน้ำไทยหล่มของเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ FC ที่ติดตามช่องของสำรวย Channel นะครับ ก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของสำรวย Channel ไว้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ถนนคนเดินไทยหล่มนะครับ ก็จะปรับปรุงพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ ที่มีข่าวสาร อะไรเราก็จะมาทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ กับ FC ที่ติดตามครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในพื้นที่นะครับ ที่ติดตามช่องของสำรวย Channel มานะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการทำขายคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์หล่มสักครับขอเชิญมาเที่ยวนะครับ พิพิธภัณฑ์หล่มสักของเรานะครับ ในการมาเที่ยวประวัติ สถานที่เป็นมาของพิพิธภัณฑ์หล่มสักของเรานะครับ ในชุมชนหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับ จะมีประวัติเป็นมานะครับ ของในพิพิธภัณฑ์นะครับขอเชิญเข้าไปชมไปแวะดูนะครับ ก็ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอ อนุญาต FC นะครับในการลงคลิปวิดีโอนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ